สวัสดีครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่องส่องพระส่องบุญตอนนี้เรามาอยู่ที่
ส่องพระส่องบุญ
EP ที่ 25 แล้วนะครับ
กับเสือ
หลวงพ่อปาน อันนี้เสือตัวนี้ที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าเป็นเสือแปลก เสือแปลกตรงไหน เสือแปลกคือเสือตัวนี้เสือสองหัวนะครับนะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานที่ช่างแกะเป็นสองหัวนะครับ อันดับแรกที่เราจะมีการดูอยู่คือเรื่องสี สีอย่างที่ผมบอกเสมอว่าสีต้องเป็นสีเทียนเทียนไขสีส้มนะฮะพอเราดูจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาดูหน้าตาของเขา หน้าที่ช่างเขาแกะเสมอคือ หน้าคือต้องเป็นหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋านะพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูเรื่องยันสองข้างเหมือนกันเลยฮะหน้าแมวหูหนูตาลูกเต๋านะฮะเป็นเขี้ยวเสือสองหัวนะครับเป็นเสือแปลกแล้วนี่เราก็มาดูเรื่องยันฮะยันเห็นไหมหน้าแข้งก็ต้องมียันอุยันก็มียันอุมียันอะไรเนี่ยนะเสร็จแล้วก็ต้องมาดูด้านข้างด้านอะไรพวกเนี้ยมีด้านข้างก็มียันมีอะไรนะครับแล้วก็ตรงน่องก็ต้องมียันเลือเรือนะครับของหลวงพ่อก็ต้องมีอยู่นะครับน่องต้องมียันเลือเดือกับหัวกับหางมีเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูตรงเล็บที่ว่าต้องดูเล็บของหลวงพ่อที่หมายถึงว่าช่างของหลวงพ่อท่านแกะนะข้างละ4นะหน้า4หลัง4นะมันจะได้
เพราะเป็นมงคล
โสรสนะมันรวมเป็น16มงคลโสรสนะพอเล็บเราได้เสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงฐานมันละนะใต้ฐานต้องมียันครบนะต้องมียันทั้งหมด3ยันด้วยกันนะยันกอย่าหรือยันสาริกาแล้วก็มียันอุนะฮะแล้วยันเลอะเลอแล้วต้องมีครบผมย้ำเสมอนะยันต้องมีครบนะฮะของหลวงพ่อท่านเซ็นนะฮะต้องมีครบ
โดยเฉพาะฐานนะอาเตียต้องสาม
ฐานต้อง3ต้องฐานต้อง3เสมอน่องต้องมียันเลอะเลอนะกับหัวกับหางของหลวงพ่อเซ็นนะท่านสลับกับหัวกับหางกันแล้วก็ตรงน่องเลอะเลอแล้วก็หน้าแข้งเนี่ยต้องมียันอุนะต้องมียันเสมอนะครับ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับผ่านการใช้ไปแล้วเนาะอาเตียเนียน
อันนี้ผ่านกันได้มันผ่านกันใช้มันก็จะตึกหน่อยนึงแต่ว่ายันก็ยังอยู่ครบแล้วก็ศิลปะช่างก็ยังเห็นอยู่ตัวนี้ผมถึงบอกว่าพี่ๆน้องๆดูว่าเอ๊ะคนที่เขาไม่เคยสะสมหรือไม่เคยเห็นนะว่าเอ๊ะมีเหรอเสือแปลกอย่างเงี้ยมีฮะเขี้ยวเสือสองหัวมีงานแปะผมบอกว่าช่างเขาแบบมีตั้ง 4-5 คนเนี่ยการแกะเขาก็แล้วแต่เขาจะจินตนาการในการแกะเขาอยากจะแกะแบบไหนเขาก็แกะเขาดูเขี้ยวเสือพอเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็ดูว่างานควรจะแกะไงก็สมัยก่อนนี่ช่างเขาแกะได้คมมาก
อัน นี้ก็มีอีกอันนึงแต่ว่าเราแกะออกไม่ได้เนาะและเลี่ยม
อันนี้ก็คือเขี้ยวเสือแปลกที่บอกว่าสองหัวเหมือนกันแต่อันนี้ผมเลี่ยมมันกรอบตายนะฮะมันเลยแกะไม่ออก
เราให้ดูเฉยๆเนาะ
ให้ดูเฉยๆเพราะว่ามันสะท้อน
ว่ามีตัวยันครบ
มียันครบเหมือนกันนะครับผมมีอยู่2ตัวด้วยกันเขี้ยวเสือแปลกให้ดูให้2หัวนะให้ดูชัดๆหรือว่าถ่ายรูปให้ดูฮะถ่ายรูปนิ่งให้ดูนะเขี้ยวเสือแปลก2หัวนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
อีกพีครับผม
EP ที่
ที่25แล้วนะครับ
กับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
ขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาเตียกับผมด้วยนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ